ทำไมทำไมหน้าเลื่อมขนาดนั้น
กันแดด
ทำไมทำไมหน้าถึงเลื่อมขนาดนั้นอะ
กันแดดไงคะ ก็บอกแล้วว่ารีจูเนี่ย
ท่าอะไรอะ
ท่านั่งครับ ยืดไว้
เย้ รถทริปแรกของปี เท่าไหร่ละ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชายเมียง
เชียงใหม่
ป้ายแรกที่เราแวะนะครับทุกคนฮะนี่ครับก๋วยเตี๋ยวเรือเด็กชายโกนนี่ เห็นไหม ตอนนี้น่าจะเป็นผู้ใหญ่แล้วแหละ ไปครับครูปุ๋ยอยู่ด้านในแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่อยุธยานะ คือเลี้ยวมาอยุธยาแบบปะๆเลยแล้วก็แวะเลยเพราะว่าเรายังไม่ได้กินข้าวกันตอนนี้เป็นเวลา เที่ยง นะฮะเที่ยงยี่สิบ นะครับเราก็ไม่รู้ว่าจะถึงกี่โมงนะฮะเชียงใหม่แล้วก็ค่อยๆไป นะครับนี่ครับกับน้องวีออสของเรานะฮะ น้องออสของเรา อายุสิบเก้าปีแล้วนะยังพาไปได้แบบสบายสบาย คุณคุณครับก็เป็นร้านที่ค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆนะฮะอยู่ในปั๊มนะแต่วิวสวยมากดูสิ เห็นไหม นี่มาแล้วครูปุ๋ยดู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  ไปเอาอะไรมา ไปชมวิวไปชมวิว ตามสไตล์ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับก็คือต้องไปหยิบ หยิบพวกแบบ
Option
option ทั้งหลายนะครับ แล้วผักผักก็ต้องหยิบเองมาไม่รู้
ผักไม่มี
เออ
ผักชีฝรั่ง ก็
ไม่ไม่เอา คือกินผักชีฝรั่งเป็นอย่างเดียวเรื่องของเรื่อง
จะกินโหระพาแต่ว่านิดๆหน่อย
วิวดีครับวิวดีนี่ดิ เราสั่งอะไรมามั่งอ่ะ
ๆเกาเหลาก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็ผัดไทยค่ะแต่เดี๋ยวเราจะเพิ่มอันนี้ยางตูม
จางมาตูม
ยางมะตูมน่ากินมากกินไข่ต้มสักคนละสองฟอง
แล้วเมนูที่นี่มีเยอะจัดเลยเนี่ยเลย ปั๊มบางจากนะแวะมานะไปเอาอะไรอีกแล้ว ปั๊มบางจากปั๊มบางจากอยุธยา มาแล้วครับ
หมกนะครับนี่คือหมก หมก
หมกคืออะไร
หมกคือก็คือใส่ข้างล่างเลยแล้วก็หมกเม็ดไว้ข้างล่าง เอาเส้นใส่บักก็คือหมก
คือเนื้อสดสด
เนื้อสดสด
ใส่เข้าไปหมกเข้าไปใต้เส้น
ตับสดสดหมกลงไปเลย ถ้าใส่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อต้องรู้ต้องรู้อันนี้นะ รู้จักคำว่าหมก
ก๋วยเตี๋ยวเรือต้องแบบนี้นะครับเมื่อกี้คิดมาราคาสองร้อยยี่สิบบาท เรา ก็นี้เขาเรียกก๋วยเตี๋ยวเรือของจริงนะครับคือเราไม่ได้บูลลี่ก๋วยเตี๋ยวเรือว่ามันราคาถูกแต่มันต้องมาชามเล็กๆไงแล้วก็ต้องกินได้หลายๆชาม นะครับตอนนี้อยู่ที่กาแฟอินทนินเดี๋ยวเราซื้อกาแฟเสร็จแล้วเราก็จะ พุ่งเลยน่าจะไปแวะอีกทีนครสวรรค์ นะจ๊ะ นะครับ แง่ แวะกินมื้อเย็นนะครับวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอะไรครับ
อันนี้เราน่าจะอยู่เกือบถึงลำปางแล้วไหม
อืมอำเภอเถินน่ะ
อืม
อำเภอเถินก็ขอแวะกิน เค เอฟ ซี ก่อนปกติก็ไม่ค่อยได้กินนะ นานๆที
นานๆที่จะกิน
มันสะดวกนะก็ขอจัดไปสักหน่อยก่อนนะจ๊ะ วิ่งมาห้าร้อย ยี่สิบโลละมั้ง ตอนนี้กี่โมงแล้วอะ
จะหกโมงแล้วค่ะหกโมงสิบเก้า
หกโมงสิบเก้าเราออกมาตอน เที่ยงไม่ใช่สิบเอ็ดโมงครึ่ง นะใกล้ถึงแล้วเหลืออีกร้อยกว่าโลนิดเดียวเราจะไปที่เชียงใหม่กันก่อน ไม่ได้กินนานนะฮะนี่ฮะ
มีเซเว่นอัพครับ
เป็น กดเองครับ จะเอา
ใส่น้ำแข็ง
นี่น้ำแข็งอยู่นี่ เซเว่นอาร์อันนี้เอาน้ำส้ม มิริน เรียบร้อยอิ่มหมีพรีมันนะฮะก็ได้เวลา เดินทางกันต่อไปครับ Good morning ที่เชียงใหม่นะครับ วันนี้สิบห้าองศาเฉยเลยอ่ะ วันนี้เรานอนกันที่โรงแรมอะไรฮะ
เอ่อ
Get Sleep
อะไรนะเกสลีป
อ๋ออยู่ในมหาลัย
อยู่ในราชมงคลหรืออะไรที่
อ่าราชมงคลเนี่ยไงเฉลิมอาคารเฉลิมอะไรราชมงคลเลยครับเดี๋ยวเราจะไปลุยที่ ไหว้พระธาตุกันนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ไหว้พระไหว้เจ้า นะครับ เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่นิดนึงแล้วเราก็จะไปขึ้นกันไปที่ห้วยกุ๊บกั๊บ ดูดิ ใครรอดู คอนเวิร์ตอยู่ใครรอดูเขาเรียกว่า อุทัยธานีก็ใกล้แล้วครับจะได้ดูแล้วไป ลุย หมุดแรกเราจะไปพระธาตุดอยสุเทพนะครับแต่ว่าถ้า ผ่านตรงไหนแล้วก็ แวะตรงนั้น จ้ะ อยู่ดีๆก็ พระธาตุดอยคำเฉยเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเราจะไปพระธาตุดอยสุเทพนะ แต่จิ้มปุ๊บ คิดว่าเป็นพระธาตุดอยสุเทพแต่พอขับเข้ามาอ้าวพระธาตุดอยคำ ไม่รู้ทำไมอยู่ดีๆก็จิ้มผิด ร้านหน้าเลยแหละครับชุด
เหมือนจะผ้าอีสานอ่ะนี่
แต่ได้แต่ได้อยู่ได้อยู่ ไพศาลตะเนียนอยู่ร้านนานะ
นี่มีหมูแดดเดียวมีไข่ลวกออนเซ็นนะครับสงสัยเราต้องกินไข่ลวกออนเซ็น
เราได้กินได้แล้วเหรอ
ก็เพื่อเป็น signature ของเขา
อ่ะโอเคได้หมดถ้าสดชื่น เพื่อนๆครับแวะกินข้าวนะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน ชื่อว่ากินอูด้งนะฮะ นี่ครับ เขาบอกว่าเนี่ยกำลังทำอยู่เห็นปะ ทำเส้นสด อยู่ริมเขาเรียกว่าอยู่ตรงริมคูเลยคูเมืองนะ เดี๋ยวแปะ location ไว้ให้ไปดูซิว่าเป็นไงบ้าง เขาบอกว่าอย่าสั่งเยอะ สั่งยัง
นึกว่าเงียบๆอีกก็เปิดก็ไปแต่คนเต็มร้าน
แน่น ไม่มีที่นั่งใช่ไหม
รอรอเขาเก็บอยู่มีหน้าบาร์นั่งได้เลยนั่งหน้าบาร์ไหมนี่นั่ง
ได้
แต่ก็เราเคลียร์โต๊ะอยู่
บาร์มีคนขึ้นมาเต้นไหม
มีน้องทำเส้นอยู่
พอดีฮะได้นั่งหน้าบาร์นะครับ
เอาไหมนะไปโตะ
อุ้ยได้โต๊ะได้โต๊ะ ได้โต๊ะ มาแล้วครับของครูฉิงนะฮะ
ร้อนมากเลยนะครับ
โอ้ย ร้อน อืม อืม อะไรอันเนี้ย
อุด้งซอสครีมค่ะไข่ปลาญี่ปุ่น signature นะมันเป็น
อันเนี้ยคือไข่ปลาญี่ปุ่นเนี่ยเหรอ
ครีมซอสใช่ ครับผมค่ะ สาวซุปไหม
ไม่เอา หมายถึงซุปไอ้พวก ไอ้ซุปแบบถ้วยเล็กๆกันเหรอ
อืม
อืมไม่เอา เรากำลังจะเดินทางนะครับ จากเชียงใหม่นะ ขึ้นไปแม่แตงตอนนี้ถึงแม่ริมแล้วไม่รู้จะทันรถเที่ยว บ่ายสองหรือเปล่าก็ ขอให้ทันนะครับจะได้มีเวลาอยู่บนนานๆ ไป กุ๊บกับกุ๊บกิบกุ๊บกิบกุ๊บกับ ถึงแล้วครับ ต้องเราต้องนั่งรถขึ้นไปอีกประมาณยี่สิบนาที แต่เขาบอกว่าแค่สี่กิโลเองนะ
โอ้ยใช้เวลายี่สิบนาที
ใช่ ประมาณประมาณ สี่กิโล ถึงแล้วครับทุกคนครับห้วยกุบกับห้วยกุบกิ๊บนะฮะ ดูดิ โคตรเท่เลย มีเต็นท์เต็นท์เท่มากนะฮะเดี๋ยวพบกับครูปุ๋ยนะมาแล้วแฟบ
โซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เจ๋งมากเลยฮะ
แดดร้อนนิดนึงแดดแต่ชอบอยู่แล้วแดด
อืม อากาศดีฮะอากาศดีอากาศดีดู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  โอ้โห เช้าเช้าหมอกขึ้นหนาแน่ต้องตื่นขึ้นมาดู เดี๋ยวเราลงไปกินกาแฟก่อน ที่พักดีมากผมผมชอบนะครับผมชอบไปกินกาแฟกัน ภายในห้องนะฮะก็ ผมว่าเรียบง่ายมากๆแหละ แอร์ไม่มีแต่เชื่อว่าคืนนี้ต้องเย็น
ห้องน้ำก็น่ารักนะห้องน้ำก็สะอาดสะอาด
อืมแต่เขาเน้นสะอาดมากๆเลยที่นี่เนาะ
มันสะอาดอยู่
เออก็สะอาดนะ อืม อืม
รู้สึกยินดีปรีดามากที่ได้แบบ
ที่ได้เลยครับ
ทาครีมไงเพราะว่ามันน่าจะเย็น
อยู่บ้านไม่อยู่อยู่ที่บ้านไม่ได้ทาเพราะว่ามันเหนียวหนึหนัก ไปครับคุณคุณครับ ครูปุ๋ยพาไปกินกาแฟนะ ครับ ไป ไม่รู้ที่นี่มี เมล็ดกาแฟกลับไปหรือเปล่า อืม
จ้า ลาเต้เย็นครับ
ครับผมเนื่องจากเราหิวข้าวเล็กน้อยนะครับก็ไม่ได้หิวมากนะแต่ก็
กินดีกว่า
กิน ปะ เขาบอกว่ามีมาลำบาก อาหารเครื่องดื่ม
อ๋อนี่ก็อีกที่หนึ่ง
เอดาโฮโฮมสเตย์
อ๋ออันนี้หันออกทางนี้โหนี่ก็เป็นอีกอันนี้เป็นอีกมุมหนึ่ง
ใช่ อีกมุมหนึ่ง ก็เขาถึงบอกไงเขาถามเลยว่าพี่ พี่จองบ้านไหนอย่างเงี้ย คือ
ใช่แต่ตอนแรกนึกว่ามาที่เดียวกันหมด
คือรถอะมันขึ้นมามันก็ นี่ไงร้านนี้ไงตามสั่งเนี่ย
อืม
เออมีตามสั่งด้วย กินข้าวก่อนครับ มาลำบาก แต่คนอยู่ ไม่ลำบาก แต่พอมาถึงแล้ว ก็ไม่ลำบาก มาก็ไม่ลำบากเลย โหตรงนี้วิวโคตรดีเลย ใช้กำลังกำลังอยู่หรือว่าทำแล้วอะ ซ่อมหลังคาเหรอ ซ่อมซ่อมหลังคาแล้วครับ ฝากถือหน่อย อยากเห็นทั้งหมดเป็นไง
ตรงนู้นหรือตรงนี้
ตรงตรงนี้เลย พระเจ้า โคตรสวยเลย ห้วยกุบกับที่ไม่กุบกิบ สุดยอดจริงๆคือที่นี่มันเป็นหมู่บ้านนะก็คือขึ้นมาใช่ไหมครับหมู่บ้านห้วยกุบกับแล้วก็ ก็จะมีแบบที่พักหลายๆที่เป็นโฮมสเตย์เล็กๆน่ารักน่ารักกันนะฮะ ก็มากันเถอะจริงๆ อากาศโคตรดีเลยสุดยอดมาง่ายด้วยนะเอากระเป๋าลากเดินทางมาได้คิดดูดิ อยากแต่ว่าต้องขึ้นรถเขามานะครับแต่ถ้าใครพวกชอบเอนดูโรก็ขับรถมาเองได้หรือไม่ก็ผมใจผมตอนแรกผมจะขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาด้วยซ้ำแต่ก็ดีแล้วมาแบบนี้ง่ายดีเดี๋ยวไว้เอาไว้วันหลังค่อยว่ากันเรื่องเอนดูโรมีที่ให้เอนดูโรอีกเยอะ นี่ครับตอนนี้กำลังตื่นเต้นกับข้าวนะ ข้าว
นี่ครับ อือฮะ
ตื่นเต้นกับข้าว ไม่ได้อาหารนะ
อืมใช่ข้าวอร่อย
เฮ้ย นี่ไงพริก พริกเมื่อกี้ไง พริกที่พริกกระเทียมอ่ะดูสีดิ
อ๋อ
เย้ มากับคุณผู้หญิงนะฮะก็จะเปรมเปรมกับของกินหน่อยนะครับแต่ถ้า ไปคนเดียวเนี่ย คุณผู้หญิงก็ไม่ไปเนี่ยก็จะเห็น กินอาหารตามสั่งนะ มื้อเดียวจานเดียวจบๆแต่นี้ เปรม ดูดู เขาฟินมาก ยิ่งอากาศยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย
นี่ หมูดีหมูดีมันใส่ไปกว่าครึ่งมันหมูมันเหมือไม่ต้อง มาเป็นเซต
ชุดใหญ่
สไลด์อย่างดี
อืม
หมูดีนะ
อืม
ยังไม่มีควัน ดึกๆน่าจะมี
คุณคุณครับ เป็นยังไงบ้างครับ บ้านห้วยกุบกับ ที่พักที่นี่ชื่อบ้านกุบกิ๊บนะครับณห้วยกุบกับก็ถ้าใคร สนใจเดี๋ยวผมขึ้นไว้ตรงนี้ตึ้ง เข้าไปตามเพจเขานะฮะที่เพจเขาได้เลยนะครับยังไงก็ เราจะไม่จบแค่นี้นะฮะกับโรดทริปครั้งนี้นี่เป็นที่แรกเอง นะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะครับเดี๋ยวดูซิว่าเราจะไปต่อกันที่ไหนรับรองได้ว่าโคตรมันโคตรเดือด ไม่ชิลแบบนี้แล้วนะ โคตรเดือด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 
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even
โอเคครับแล้วเจอกัน